ที่หนูทำมันตลอดมันก็เถื่อนทุกรอบอะ
<laughs> ข้อ A ข้อ A ไอ้ matrix A ในที่เนี้ยมันก็ติดเป็นก้อนอยู่แต่ A เป็นจำนวนจริงเนาะก็คือเป็นบวกเป็นลบเป็นเศษส่วนทศนิยมอะไรก็ได้เลยอะแล้วแล้วไงต่อเขาบอกว่า I เป็นอะไรนะ I เป็นเอกลักษณ์ตรีโกณอ่ะโอเครับทราบก็คือขนาดสองคูณสองแหละก็คูณขึ้นคูณลงมันก็ไม่น่าจะยากหรอกแต่ว่าดูดูดู choice ก่อนภาพรวมมันไม่น่าติดเมทริกซ์แล้วมันแปลว่า det ความหมายในที่เนี้ยมันตีความได้สองแบบก่อนนะตอนแรกหมายถึงว่า det อะจากการแค่ก้อนนี้และที่เหลือก็เป็นเมทริกซ์เฉยๆแต่ในที่เนี้ยพี่แอบดูจาก choice มันก็อาจจะตีความได้ว่ามันคือเอา det กระจายเพราะว่าทั้งสี่วงเล็บนี้เกิดจากการคูณป่ะสมบัติ det มีสามารถกระจายการคูณการหารได้แต่ถ้าบวกลบข้างในยิบย่อยทำไม่ได้นะใครที่ไปนั่งเขียนเป็น det A ลบ det root สอง i นี่มึงผิดเรียบร้อยเลยนะผิดเต็มๆเลยนะใช้ไม่ได้นะห้ามใช้นะบางเผลอๆอาจจะโดนคำตอบมี choice หลอกนะเราจะกระจายได้แค่ภายนอกเท่านั้นนะลูกเพราะฉะนั้นจะได้เป็นแค่นี้ root สอง i แค่นี้เลยจบได้แค่นี้พอแปลว่าในที่นี้พี่อาจจะต้องกระจายจริงๆจังๆว่ะหมายถึงแบบอาจจะโคตรป่าเถื่อนเลยแต่พี่ดูแล้วเลขทุกข้อคล้ายๆกันแค่เปลี่ยน root ถ้างั้นพี่ว่าไม่น่าจะเหนือละกระแรงลองลุยข้อแรกครับอ่ะเอาแค่ชุดแรกก่อนนะ det A ก็คือ A พี่ลบเลยนะเพราะว่า root สองกระจายมันง่ายมากมันก็คือลบ root สองป่ะ
ใช่
ตรงนี้เป็นหนึ่งลบ A กับหนึ่งบวก A เนาะเพราะว่าไอ้ก้อนหลังมันเป็นศูนย์โอเคครับแล้วก็อีกก้อนหนึ่งมันไม่ได้ยากขนาดนั้นเป็นอะไรนะลบ A แล้วก็ลบอะไรนะ root สองปะเฉยๆทันไหม
อืม
ถูกนะเพราะว่าเอา root สองยัดเข้าไปในหนึ่งลบ root สองยัดเข้าไปในหนึ่งโอเคครับเพราะฉะนั้นพี่จิวได้ตามนี้ละก้อนอื่นก็จะคล้ายๆกันปะทุกก้อนมันจะล้อกันเลยแสดงว่าเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนเป็น absolute ละเป็นการหา det ละเดี๋ยวนะสิ่งที่พี่จิวได้ออกมาก็จะได้เป็นรูปนี้รูปแบบนี้ละและก้อนต่อไปก็จะเป็น pattern คล้ายๆกันก็จะได้เป็นเท่าไหร่นะตรงก้อนนี้ก่อนโอเคครับสิ่งที่พี่จิวได้ออกมาคือสิ่งที่พี่จิวได้ออกมาก็คือ root สามป่ะงั้นพี่เปลี่ยน root สามมันจะเปลี่ยนแค่ตรงช่องนี้เอ้ยมันไม่ได้ยากเลยนะเพราะว่ามันล้อกันเลย
แต่หนูตั้งเมทริกก็ผิดแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
หนูลืมไปว่ามันเป็นศูนย์นี่หว่าตรงนั้นอะมันก็จะเป็นหนึ่งลบเอเหลือไว้หนูไปค่าศูนย์
มันมันง่ายมากเลยนะมันง่ายมากเลยนะเออศูนย์มันอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ศูนย์ทั้งช่องนะเพราะว่า
ใช่
เพราะว่า root สามมันยัดแค่ i นะเออมันแค่ i แค่ root พวกนี้นะไม่ใช่ว่า a ด้วยนะพี่ว่าหนูทำถูกแล้วแหละ
แต่ว่ามันเหลือหนึ่งลบเอ
ไม่มีปัญหาหมายถึงว่าหลังจากนี้ก็คือตะบี้ตะบันทำแต่พี่ว่ามันไม่ได้ยากมันไม่ได้ยากไงรู้ป่ะอันเนี้ยคุณลงเครื่องหมายเหมือนเดิมพี่คิดว่ามันน่าจะเป็นผลต่างเดี๋ยวเราจัดรูปแบบมันคือ a บวก root สองนี้ป่ะ a บวก root สามนี้ป่ะน่าจะเป็นผลต่างวะเนี่ยเนี่ยแม่งชัดเลยคูณกันแบบผลต่างก็คือผลต่างกำลังสองเนาะอันนี้เดี๋ยวพี่ดึงก่อนก็ได้
อืม
a บวก root ห้าแล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะ a บวก root เจ็ดพี่คิดว่าจะจะตัดกันมันมากๆเพราะดูจาก choice แล้วมันมีตัวเลขแบบเลขเฉยๆด้วยไม่มี a ด้วยอ่ะหลังจากนั้นพี่ว่าหนูน่าจะคิดได้แล้วแหละอ่ะไหลต่อเองเลยเนาะลบลบบวกอันนี้ก็ได้เป็นลบข้างหน้าก่อนอ่ะคูณลบเครื่องหมายเหมือนเดิมนะได้เป็นเลยนะอ่ะผลต่างเนาะใส่ลบเข้าไปข้างหน้าก่อนผลต่างกำลังสองได้เป็นเลยนะ a กำลังสองลบสองปะ
ใช่
หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองต่อไปคูณขึ้นเครื่องหมายตรงข้ามใช่ไหมก็เหมือนกันลบกับอะไรอีกอ่ะเขียนอย่างเงี้ยก่อนช้าๆได้ไปแล้วนะหนึ่งลบ a กำลังสองปะ
เอกำลังสอง
โอเคแล้วทุกก้อนมันก็จะ pattern นี้ปะ
ใช่
แต่เปลี่ยน root เนาะเอ้ยก็เปลี่ยนตัวเลขแค่นั้นเองทุกก้อนเหมือนกันเลยเนี่ยไม่มันไม่ได้ยากมันไม่ได้ยากแต่เปลี่ยนแค่ตรงเบอร์สองเป็นเบอร์สามเบอร์ห้าแล้วก็เบอร์เจ็ดอ่ะทันไหมแต่พี่คิดว่ามันน่าจะเกิดการตัดกันได้ด้วยหวานเจี๊ยบเลยง่ายๆเลยไม่ได้เยอะเลยใจเย็นก่อนต่อไปเป็นบวกสองปะแล้วก็อะไรลบหนึ่งบวก a กำลังสองปะปรากฏสิ่งที่พี่จิวได้ตัดปะนี่ไงหายทั้งก้อนมันก็จะคล้ายๆกันอย่างเงี้ยทั้งก้อนมันก็จะคล้ายๆกันอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่เราจัดรูปมาแล้วแล้วก็เปลี่ยนแค่เลขอะไรนะไส้ในปะเป็นก็ล้อไปเป็นอะไรนะสามเป็นห้าแล้วก็เป็นเจ็ดทันไหม
ทันครับ
สามห้าเจ็ดเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่จิวได้ไล่ต่อครับพอได้สามห้าเจ็ดเสร็จปุ๊บพี่ได้ว่าอะไร a กำลังสองตัดปะเนี่ยหายหมดเกลี้ยงเลยอ้าวหลุดเลยคำตอบที่ได้ไม่มีต้องเป็นตัวเลขเฉยๆเพราะฉะนั้นเหลือแค่สี่กับห้าแล้วเหลือแค่สี่กับห้าเลยสบายแล้วอันนี้เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสี่เป็นหก <laughs> จบเรียบร้อยธรรมดาเลยไม่มีอะไรเลย
แล้วแต่
โอเคได้
ตั้งผิดชีวิตเปลี่ยนจริง
ได้เป็นเท่าไหร่อ่ะ
สี่แปดปะ
สี่สิบแปดใช่ไหมก็เลยตอบข้อห้าป่ะโอเคจบแค่นี้ครับตอบข้อห้าเนาะอ่ะเรียบร้อยแล้วรอ